สวัสดีครับมาพบมาพ้อกับผมอีกแล้วอ้ายกอบพากินมาแซ่บๆนำกันพี่น้องมื้อนี้ได้ตำบักหุ่งกับปิ้งปลาเอ้ยบ่แม่นปิ้งปลาปลาทอดพี่น้องทอดปลานิลทอดปลานิลกินกับตำบักหุ่งมีกระถินอ่อนแล้วก็มียอดกระถินแล้วก็ข้าวเหนียวพี่น้องมาได้กินนำกันแซ่บๆมะ นี่ครับเขาก็เลิกงาน วันนี้เขาก็เลิกงานมากินเขาก็ตำบักหุ่งเมียเฮ็ดให้กิน แซ่บๆ ใส่จักบาทกันนะเนาะ อืม แบบน้องเอออืม ปลาทอดทอดปลา อืมข้าวเหนียว ปั่นใหญ่ๆพี่น้อง จำน้ำตำบักหุ่ง อืม อืมแซ่บแซ่บพี่น้อง อืมของมาผม อืม นี่หล่อที่นอนอยู่โอ้ยที่เด็ดเลยพี่น้องเอ้ยเสียงตำบักหุ่ง อืมคุยกับไตคุยใส่คุยใส่กับตำบักหุ่งสุดยอดนี่พี่น้องที่เด็ดเลยเนี่ยคำนี้โอ้ อื้อหือ เข้ากันพี่น้อง อื้อหือ อื้อหืออืม พี่น้อง ต่อไปนี่หัวไง แซ่บ เอา อืม แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ปลาทอด อืม อืม แซ่บพี่น้อง ก็สินอนแซ่บ อื้อหือ มาเด้อพี่น้องหาข้าวหาน้ำมากินนำกันครับ อืม ตำบักหุ่ง ทอดปลานิลพี่น้องเอ้ย โหแซ่บ เนี่ยข้าวดีคอ อืม คำใหญ่หลายบ่ได้พี่น้องติดคอ อืมตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ อื้อหือ แซ่บแม่พี่น้อง จ้ำน้ำตำบักหุ่งเนี่ยเนาะ แซ่บครับ เพื่อพี่เพื่อน้องครับคำเนี่ย เอาล่ะพี่น้อง เมียถ่ากินข้าวนำอยู่ มื้อนี้ก็ลากันไปเพียงซ้ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมได้เด้อสวัสดีครับ